สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรี
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนเดี๋ยวจะคุย
ของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาร์ตไม่ติด
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
อ๋อติดแล้วโอเค
หรือมันอยู่คนละที่ปะ
ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อย
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม โอเค มันชัดดีแต่ก็จะใช้ใช้ใช้ ใช้ปากเรานี่แหละให้แม่งดังไปทะลุเพราะบางทีเราไปถึงกันเนี่ยมันก็เสียงดังไปภารกิจเช้านี้
อ่า ใช่
ทั้งวันต้องบอกวันนี้ทั้งวันนะส่งมอบลูกค้าปทุม ไปเอา ซี อาร์ วี ที่พัทยา กี่พันโลวะลืมเลย
ตอนเนี้ยซื้อที่บ้านลูกค้า สามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จะขับมาถึงเต็นท์เนี่ย
อ่า
สี่พันสิบเก้า
สี่พัน สี่พันสิบเก้าโลซื้อแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานบ่ายๆนี้ล้างแล้วโพสต์เลยรถที่วิ่งไมล์น้อยที่สุดในประเทศไทยแต่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ
อ่า อ่า
วันนี้จะมาขายคันนี้
ถูกต้อง
จะมารีวิวคันนี้ผมบอกเลยนะลูกค้าที่สนใจรถคันนี้อยู่
ครับ คันนี้บอกเลยนะคน inbox เข้ามารอชมรีวิวประมาณห้าคันพร้อมซื้อทุกท่าน
สองคือคือประเด็นอะถ่ายรูปแค่ถ่ายรูปนิ่ง
อ่า
แต่ต้องบอกรายละเอียดก่อนเดี๋ยวจะงงสงสัย สองจุดสี่ V
ครับอ่า
ขับสองปี สองพันสิบหก แต่งหล่อเป็น ที อาร์ ดี
เปลี่ยนล้อแม็ก ที อาร์ ดี
เปลี่ยนล้อแม็ก ที อาร์ ดี
เอ่อกระจกมองข้าง ที อาร์ ดี
แรปหลังคาดำ
และหลังคาดำเป็น ที อาร์ ดี
กระจังหน้า ที อาร์ ดี
กระจังหน้า ที อาร์ ดี แต่ง
แต่งแล้วก็ใส่โลโก้ให้มันเสริมหล่อหน่อยและ
เอาเป็นว่าคันนี้นะบอกเลยนะ
ยางใหม่สี่เส้น
สวยจัดแน่นอน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
คันนี้ปี สองพันสิบหก วิ่งประมาณ เก้าหมื่น กิโล
ถูกต้องครับ
ผมพูดตรงนี้เลยรถคันนี้มีเก็บสี
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
แต่สบายใจแน่นอน
ว่าฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเป็นประตูเดิมเอากันให้เคลียร์ว่าปกติหนึ่งชิ้นทำไมต้องบอกว่าพี่ครับรถปี สองพันสิบหก เก็บสีหนึ่งชิ้นเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดโดยที่เต็นท์ก็ไม่โกหกแล้ว
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองรถหกปีไม่เก็บเลยยากแต่คันนี้กันชนหน้ากันชนหลังไม่ไม่ไม่ ไม่ลง detail ให้เพราะว่ามันเป็นพลาสติกผมไม่รู้เวลามันทำมันตรวจสอบด้วยเครื่องแบบนี้ไม่ได้แต่ตัวถังชิ้นส่วนเดิมตัวถังเดิมเดิมหมด
อ่า ถูกต้อง อ่า คือผมเป็นคนไปเก็บเอง
ยกเว้นชิ้นเดียวชิ้นเดียว
มัน มันเป็นลักยิ้มหน่อยนึงแล้วมันเคาะมันไม่ขึ้นก็เลยเก็บเก็บอู่ดีที่สุดในชลบุรีถ้าผมไม่บอกเต็นท์ไม่บอกลูกค้าไม่มีทางรู้
ครับ ครับผม
วันนี้ขอไปเร็วๆเลยนะเก็บสีชิ้นไหนเดี๋ยวตรวจกันไปเรื่อยๆแล้วไปดูกันว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นที่เก็บนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็มไม่สวยไม่ต้องรับรถสบายใจโอ๊ตอาร์ตการันตีอยู่แล้ว
ต้องบอกก่อนนะที่ผมขายมาช่วงหกเดือนที่ผ่านมาทั้งสุดทั้งหมดเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมาผมโพสต์รูปคันนี้ ลงเข้าไปในเพจ คน inbox ถามมาน่าจะสิบคน
อ่า
คนลึกผมใช้ว่าคนลึกคือส่งต้องการคลิปรีวิวนู่นนี่
เฮ้ย inbox มาประมาณยี่สิบคน
ได้แล้วก็ต้องการที่จะดูคลิปรายละเอียดลงรีวิวเนี่ยห้าคน
กลายเป็นว่าตอน
ต่อคิวหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้กลายเป็นว่าลูกค้าเต็นท์เราเนี่ยนะ คอยดูรีวิวอย่างเดียว
แล้วส่วนใหญ่ผมตอนนี้นะผมขายลูกค้าแบบไม่ต้องจอง
ถูกต้อง
พี่ไฟแนนซ์ผ่านรับรถคือไฟแนนซ์ผ่านพี่รับรถแต่ถ้าพี่จะรับรถแล้วเกิดบ่ายมาเซลล์ผม มีคนมาซื้อเงินสดผมปฏิเสธเขาไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
อ้าวผมตรวจเลยคันนี้
ไป
Fortuner สติกเกอร์ติดมาให้เพิ่มจากโรงงานปกติไม่มีนะที
สวย
อาร์ ดี เดิมๆก็ไม่มีตรวจสีก่อน
ชุดนี้เกือบพันหนึ่ง
นี่นี่นี่อ่ะรอยดูรอยก่อนเนี่ยรอยตัวเนี้ยเม็ดหนึ่ง
ครับ
นะครับจุดหนึ่งแล้วก็โดนสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆรถวิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลฝากระโปรงไม่เคยเก็บสีฝากระโปรงไม่เคยทำอ่าไม่ได้เปิด ร้อยสอง
ครับ
พอใจไหม
อืม
เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ ฝากระโปรงไม่เคยทำแน่นอนเพราะว่าถ้าทำต้องเกินร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวจะให้ตรวจชิ้นหนึ่งชิ้นสองจุดแต่ผมจะพาดูเองเนี่ยคือ
อ่า
เก้าหมื่น โลอ่ะมันจะมีประมาณนี้ รอยจิกที่ปากกาประมาณเนี้ยบางๆถามว่าทำได้ไหม ผมบอกเลยผมทำให้ได้นะ
แต่ผมไม่ทำ
ผมไม่ทำเพราะว่าอะไรผมจะเอาไว้คุยกับลูกค้าว่าฝากระโปรงเดิม
อ่า
แก้มซ้ายแก้มขวาสีเดิมหมดแล้วที่สำคัญมันทำไมรู้ไหมดูพี่ดูลูกค้าดูสีเดิมเนี่ยเวลามันโดนขัดสีเคลือบสีเนี่ยมันเงามากมันเงาจริงๆ
มันเงาจริงๆแต่ดูฝากระโปรงกันชนหน้าก็ไม่น่าคือทำว่ะ
เพราะมันมีรอยสะเก็ดบางจุดแต่มองดูแล้วเรียบร้อยตามซอกตามซอยเนี่ย
อาตามซอกเนี่ยมันมีรอยอยู่แล้วแหละรถวิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลสะเก็ดหินมีแต่ว่ามันไม่มีรอย
ไม่มีรอยไม่มีขอบไม่มีฝุ่น
แล้วคือที่สำคัญก็คือการแนบสนิทของกันชนน่ะเหมือนเป๊ะ
เหมือนมาก
แล้วสีไม่มีเพี้ยนสีขาวมุกทำยากนะพลาสติกกับตัวถังเนี่ยมันทำยาก
ครับ
แต่ผมมองอ่ะผมการันตีกับฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยเก็บกันชนอ่ะผมมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำแต่ถ้ายี่สิบจะทำก็ทำดีมากต่อล้อแม็ก ที อาร์ ดี คันนี้แต่งมาแล้วเป็นแม็กดำเต็มวงยี่สิบ
ขอแวบกลับมาดูงี้นิดนึงเพราะจะเพิ่ง
อ่ะ
กระจังหน้า ที อาร์ ดี สวยๆนะครับพร้อมๆมีโลโก้สัญลักษณ์กันชนหน้าก็จะมีอารมณ์ผื่นนิดๆแต่ละผมคิดว่ารับได้สำหรับรถขนาดนี้แล้วเป็นเป็นสีเดิมผิวเดิมเนี่ยโอเคที่สุดกระจังหน้าเรียบร้อยครอบไฟหน้า
อ่าอันนี้ฟอกไฟหน้าแต่ง
ใส่แต่งนะแต่งคันนี้มันถามเยอะจริงไม่รู้เดี๋ยวต่อไปคงมีไอเดีย
เฮ้ยเราซื้อแบบนี้แล้วแต่งเอามาแปะบ้างไหม
เออ ผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะซื้อแบบนี้แล้วผมจะเอามาแต่งแบบเนี้ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คันไหนมาเราก็ดึงทิ้งหมดเลยเพราะว่าผมครอบเดิมๆเนี่ยแสดงว่าสไตล์นี้ชนเยอะ
เออค่ะ ขาย คนชอบคนชอบอ่ะโอเคต่อล้อแม็ก
ล้อแม็ก ขอบยี่สิบยางสัปดาห์ที่สิบสี่ปีสองพันยี่สิบสองยางใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยชุดช่วงล่างผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยสวยงามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้มขวา ริ้วรอยไม่มี โหปกติจะเป็นสีขาวนะแต่ถ้า ที อาร์ ดี สีดำเขาก็ทำมาเรียบร้อย
ทำเรียบร้อย
ประตู
เพราะตรวจสีดิ
ไม่มีรอยเดี๋ยวดูรอยก่อนดิ
เดี๋ยวไปดูหน้าที่ดิเอา
หรือว่า โอเคโอเคผิดผิดหน้าที่
อย่าอย่าแย่งงานดิเดี๋ยวตกงาน
ผิดโอเคเดี๋ยวตรวจสีก่อนฝากระโปรงหน้า
เอาสักหนึ่งสองสามสี่สักสักสามชิ้น
เก้าสิบหกจุดหก
ครับผม
เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ดูไปพร้อมๆกันนะแล้วท่านจะรู้เองว่าชิ้นไหนทำอ่า
อ่ะคุยกันแค่นี้
ร้อยสาม
ถือว่าดูเป็นสนุกสนุกดีกว่า
เก้าสิบห้าจุดหก
ขายกันแบบนี้เหอะ
เก้าสิบสามจุดหก แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสี่
อ่ะ
ฝั่งเนี้ยไม่มีทำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ๊ตอาร์ต confirm เพราะตรวจในเครื่องตรวจสีแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบแต่บางท่านอาจจะงงเฮ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแม่งเยอะพี่ครับจริงๆแล้วนะ
มันไมคอน
มันหน่วยมันคือไมคอนคือมันเล็กมาก
แต่ ไม่ต้องเอาแค่แค่แนบเครื่องเข้าไปไม่สนิทรถคันนี้มีฝุ่น
อ่า อ่า
ค่าไมคอนก็ขึ้นแล้ว
ใช่ถูกต้องอันเนี้ยเก้าสิบฝาเก้าสิบฝาร้อยหนึ่งบวกลบตัวเนี้ยคือยังไงฝากระโปรงแก้มขวาประตูหน้าขวาประตูหลังขวาสะโพกขวาเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมบอกแบบนี้ แผล แผลสดไม่มีที่ชัดเจนนะครับสบายใจได้นะอยู่ในสภาพเรียบร้อยนี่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  บอกเลยให้ชัดเจนดีกว่าบันไดมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงไม่ซีเรียสเพราะว่ามันใช้งานมาเนาะมีมันมีมาบ้างตามปีตามอายุก็มันไม่ได้มองเห็นชัดเจนผมยืนอยู่บนเนี้ยยืนห่างขนาดเนี้ยมองไม่เห็นแต่ผมบอกเลย ประตูขวา อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับอ่ามีจุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งทีมงานสกิดให้ดูมีจุดหนึ่งนะประมาณนี้นี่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 ขัดแล้วบางแล้วแต่อารมณ์เหมือนดูไกลๆก็แค่มองไม่เห็นจุดหนึ่งสบายใจแค่ประมาณปลาย ปลายปากกา
คือไอ้รอยตรงเนี้ยกับรถวิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลและสีเดิมผมว่าแม่งเรื่องปกติมากเลยนะเหมือนคนเป็นสิวนิดนึงอะแล้วก็
หน้ามันคงจะใสมาตั้งแต่เกิดเป็นไปไม่ได้
อ่ามันเป็นไปไม่ได้
ต้องมีบ้าง
คือถ้าจะเอารถไม่มีรอยเลยนะ นี่นี่นี่ ซี อาร์ วี อ่ะมี
นี่นี่นี่สามพันสี่พันโล
สี่พัน โลคันนั้นไม่มีรอยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อประตูหลังขวา
ประตู
ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะอันนี้บอกลูกค้ายัง
ครับ ด้านนี้นี่นี่ โอ้ขอบขอบบางๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวตามสีไว้
ทีมงานแต้มสีเดี๋ยวเดี๋ยวจุดสองจุดสามจุดเนี้ยเอาแต้มแต้มสีให้ผมหน่อยมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวนี่ไปดูเปิดประตูปฏิบัตินี้ก่อน
อ่าประตูหน้าก่อนดูเบาะเลยดูเบาะช้าๆเลยนะขอดูเบาะช้าๆเลย
โอ้โห ดูดิ ดูแผง แผงอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างสวยสมบูรณ์ หัวน็อตแก้มหัวน็อตแก้มขวาไม่เคยมีแกะนะซีลประตูซีลเดิมทั้งหมดไม่เคยมีเปลี่ยนเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมด
อ่ะ
อย่างนี้ ไอ้ที่ผมไลฟ์มา ยี่สิบ นาทีเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยผมกำลังจะบอกว่ารถผมชัวร์แล้วรถผมมั่นใจถ้าไม่จริงตามไลฟ์ไม่จริงตามรีวิวรถมีเปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนแก้มซ้ายเปลี่ยนประตูสี่บานและฝาท้าย
ครับ
ผมรับซื้อคืนและจ่ายค่าเสียเวลาให้อีกหนึ่งแสนแต่ชิ้นไหนทำสีเดี๋ยวผมจะตรวจดูให้ผมจะบอกให้
อ่ะไปดูภายในเบาะหน่อย
โอ้เบาะดูดิ
รถวิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเบาะนี่สวยเป๊ะนะครับดู ดูเบาะตัวหน้าด้วยหน้าฝั่งคนขับนะคนนั่งข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสวยกริปสวยกริปพวงมาลัยอยู่ในสภาพสวยเบาะไฟฟ้าชัดเจนปรับปรับใช้งานได้ดีการันตีแน่นอนโดย oatarthomecar เอาไปดูเบาะก่อนแล้วค่อยมาดูตีนประตูช้าๆเลยทีมงานดูเบาะว่ามันสวยตรงเคลือบทำความสะอาดเรียบร้อยคันนี้สวยจริงๆผ้าหลังคาอยู่ในสภาพสวยดูเบาะก่อนอ๋อ เนียนกิฟเนียนกิฟนะครับสวยจริงๆคันนี้แผงข้างประตูหลังขวา อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักแน่นอนสิ้น
ซีล ซีลประตูหลังขวาซีลเดิมเหมือนกันหมดเหมือนกันทุกบานนะ ผมดูแล้วตรวจสอบแล้วประตูเดิมครับแล้วมันเหมือนกันทุกบานแล้วมันก็ต้องเหมือนกันทุกคันเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหรี่นะลูกค้าดู
อ่ะ
พร้อมอะ ลูกค้าซื้อมาซื้อเงินสดออกได้เลยลูกค้าคันไหนจัดไฟแนนซ์ผ่านออกได้เลยรถพร้อมไม่ต้องทำอะไรแล้วยาง
ถูกต้อง
ยางใหม่สี่เส้นนะผมเปลี่ยนก็คือยางใหม่สี่เส้นคุยกันว่าใหม่ก็คือใหม่ซุ้มล้อคัสซีพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับสบายใจได้นะครับน้ำมันเต็มถังบอกว่าคันนี้
เติมแล้วเติมเติมยัง
เติมแล้ว น้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถพร้อม
คันนี้นี่คิ้วท้ายมี
แต่งอีกเหมือนกัน
คิ้วท้ายมีทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ทีเด็ดมันอยู่ที่คิ้วท้ายหลังเนี่ยอันเนี้ยสี่พันกว่าบาทเจ้าของก็ทำมา
อ๋อ ก็แต่งอีก
แต่งมาเรียบร้อยกล้องถอยให้เรียบร้อยกันชนหลัง ไม่มีริ้วไม่มีรอยขออนุญาตตรวจสีฝากระโปรงท้ายหน่อยว่าเป็นยังไง เก้าสิบห้าจุดสอง
ครับผม
เก้าสิบห้าจุดสอง ร้อยสี่ฝาท้ายเดิมแน่นอน
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฝาท้ายไฟฟ้า ป๊าบโอ้โหฝาท้ายใช้งานได้ดีไม่มีเสียงไม่มีตะกุกตะกักกึกกักกึกกักนะครับ
เนียนหัวน็อต
อ่ะ
ดูต่อหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีแกะไม่เคยมีขยับสบายใจดูร่องซีลเม็ดอาร์คร่องซีลเม็ดอาร์คไล่นะ
อ่าเดิมอันนี้นะอันนี้สติกเกอร์เขาติดเพิ่มมาก็ถามว่างานโอเคเลยนะ
ครับ ก็ใช้ได้เลยอ่ะ
งานโอเคสติกเกอร์รอย mark ยังอยู่ชัดเจนดี
แต่ก็ติดกันหมื่นหนึ่ง
รอยไม้ชัดเจนดี ตาไก่สติกเกอร์ตรงนี้มีครบชัดเจนดี
ครับ
ฝั่งซ้ายเป็นยังไง ฝั่งซ้ายมี
สติกเกอร์มีเมตัวล่างมีนะ ไอ้สติกเกอร์เนี่ยมีไว้ทำอะไรเนี่ยสี่จุดตัวเนี้ยมันมันเอาไว้รองรับลูกยางฝากระโปรงผมก็จะบอกแบบนี้แต่ถ้าคนเป็นจะดูรู้เลยว่ารถมันตัวถังเดิมมันไม่มีชนเพราะว่าอะไรชนมาตุ้มไอ้สติกเกอร์พวกเนี้ยหายหมดเพราะมันต้องเกิดจากการขูดและโป๊แล้วทำสีใหม่แต่อันเนี้ยเม็ดอาร์คมี
อ่ะ ถูกต้อง
ร่องรางน้ำทุกอย่างยังคงสวยสมบูรณ์
แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้ารถที่มันไม่มีแล้วมันชนนะ
ไม่ มันอาจจะหลุดล่อนตามอายุ
มันอาจจะหลุดได้แบบปืนแรงดันฉีดมันเป็นเรื่องปกติเราต้องดูหลายๆอย่างประกอบแต่รถโอ๊ตอาร์ตผมมีหนังสือรับรองออกให้ตรวจสอบพบเจอว่ามีชนไม่ไม่แท้แต่ต่อตัวถังน้ำท่วม
ครับ
ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาอีก หนึ่งแสน บาทขออนุญาตฝากเบอร์โอ๊ตครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า สองเบอร์นี้เท่านั้นโอ๊ตอาร์ตเจ้าของโชว์รูมดูแลเองสบายใจไปดูช่วงล่างกันหน่อย
อ่ะ
อยากจะมุดดูคือเอาให้ขาดอ่ะมันคืออะไรผมนี่อย่างนี้ทีมงานผมกำลังจะบอกนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าจะซื้อรถโอ๊ตอาร์ตแบบไม่ต้องดูรถสบายใจได้เพราะผมมีหนังสือรับรองออกให้ทุกอย่างผมพาดูทุกซอกทุกมุมไม่สวยไม่ต้องรับรถดูดูคันนี้ดิดู detail ดิ ยางอะไหล่
ยางอะไหล่ไม่เคยลงเลยนะ
โอ้ย ยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเห็นไหมนี่มันจะไม่ดีมันจะไม่สวยต้นไหวมันไม่เคยลงดินนะพจน์แต่ร่องรางมันแตกแล้ว
อ่ะ
มันเป็น
เพราะปีไงปีมันเก่า
ปีมันเก่าตามอายุอ่ามาดู ดู ช่วงล่างกันดีกว่า
พ่น
ขายกันแบบนี้ช่วงล่างจริงๆอยากจะมุดลงไปนอนเลยนะดูคัสซีผมพ่นกันสนิมให้ใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสวยใสสบายใจได้ทั้งหมดนะอ่ะไปดูฝั่งซ้าย พ่นสวยใสทั้งหมดนะอ่ะไปดูดูฝั่งนี้กันบ้างดูความเงาของฝั่งนี้
อ่ะ สีดำติดฟิล์ม weather guard ครบริ้วรอยไม่มีฝั่งนี้สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรวจสีฝากระโปรงหน้าประตูหน้าขวาประตูหลังขวาแก้มหน้าขวาสะโพกหลังขวาเดิมทุกชิ้นไม่เคยทำคันนี้ผมตรวจแล้วมีทำสีหนึ่งชิ้นกับรถมือสองวิ่ง
พร้อม
เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลผมบอกเลยนะแม่งโคตรปกติเลยทำสีแค่ชิ้นเดียวและที่สำคัญคือผมมาเป็นคนทำเองมันมีรอย จึ๋งหนึ่งก็เลยไปทำตัวเลย
มันมีรอยขนแมวเอ้ยมันมีรอยขูดที่ชัดเจน
รอยขูด ร้อยสี่สิบสอง
บางนะบางอันนี้อู่มือหนึ่งนะ
แน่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 ดูเลยเนี่ยร้อยหกสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบสาม เปรียบเทียบกันเลยประตูนี้ ร้อยแปด เก้าสิบสามฟันธงเลยว่าสะโพกหลังซ้ายทำแน่นอนแต่
ตัวถังเดิม
ตัวถังเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมทำมืออู่อันดับหนึ่งในชุดอู่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอตัวถังเดิมอะอย่างที่ผมบอกถ้ามันเปลี่ยนตัวถังมาเม็ดอาร์คตรงเนี้ยมันแกะลอกเปลี่ยนใหม่แล้วก็ตรงนี้อ่ะมันก็จะต้องแกะใหม่หมดซอกพับเนี่ยบานพงบานพับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คหายหมดแต่คันเนี้ย
อ่ะ คือรถทำสีปุกขูดขีดเอางี้ผมสรุปเลยครับว่าถ้าท่านอยากจะซื้อมือสอง
อืม
แล้วท่านอยากได้รถที่ไม่ทำสีเลย
ต้องหนึ่งต้องมีเครื่องตรวจอันดับแรกนะ
ท่านจะมีสองอย่างที่ท่านจะได้หนึ่ง
อ่า
คือรถปีใหม่จัดๆแบบปีเดียว สาม สี่ ห้า เดือน
โอกาสหาเจอมี
มีและอย่างที่สองคือท่านโดนเต็นท์หลอก
หรือไปเจอไม่เคยทำแต่รอยท่วม
อ่ะโดนเต็นท์หลอกว่าไม่ทำแต่จริงๆแล้วไม่ทำมาเนี่ยถ้าผมไม่บอกอ่ะใครจะดูรู้ว่ามันไม่รู้จริงๆอ่ะประตูหลังขวาตรวจแล้ว
เพราะอู่ก็ทำดีมาก
เอ้ยหลังซ้ายอ่ะหน้าซ้ายหน่อยเป็นไง เก้าสิบเอ็ดจุดหก
อ่า
นะครับ เก้าสิบสามจุดสอง เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบสองจุดสี่
ครับ
TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V ปี สิบหก แต่ง ที อาร์ ดี คันนี้เก็บสีสะโพกซ้ายมาหนึ่งชิ้นขูดขีดปกติไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าอู่ทำชำนาญอ่ะคือค่าความหนาหนาขึ้นมานิดเดียวปกตินะครับสบายๆ
ซุ้มล้อพ่นกันสนิมเรียบร้อยยางใหม่เรียบร้อยนะครับมีริ้วรอยเบียด ขอบล้อแม็กนิดนึงแต่ไม่ได้ลึกแต่ไม่ได้ลึกไม่ได้ดุ้งไม่อะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะมันมีบ้างเดี๋ยวแต้มสีหน่อยก็หายก็ทุกอย่างพร้อมนะตัวถังริ้วรอยแผลสด ไม่มี ประตูหน้าซ้ายไม่มีนะครับริ้วรอยแผลสดที่ชัดเจนก็มันก็จะมีอัตลักษณ์แบบเบาๆบางๆประมาณเนี้ย นิดนึงแล้วก็ตรงนี้จึ๊กหนึ่งเบาๆเลยเนี่ยแค่เนี้ย คือแต่สุดท้ายนะอย่างที่คุยมาทั้งหมดมันทำสี่ชิ้นเดียวแต่จริงๆอะผมจะมาล่างไล่ทำชิ้นนี้ก็ได้ไหมก็ทำได้ชิ้นอื่นๆก็ทำได้ไหมแต่ไม่ได้ทำเพราะอยากจะเก็บสีเดิมผิวเดิมไว้ให้มากที่สุดอ่ะขออนุญาตดูแผงหน่อย แผงประตู อยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยสมบูรณ์ซีลประตูหลังซ้ายซีลเดิมหมด เหมือนกันทุกบานเหมือนกันทุกบานเหมือนกันทุกคัน ตรวจสอบได้หมดถ้าไม่จริงผมรับซื้อคืนไปดูเบาะหลังหน่อย ดูพรมอยู่ในสภาพเรียบร้อยแผงเบาะหลังอยู่ในสภาพเรียบร้อยเบาะหลังนะไม่มีแตกไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายสุดท้ายเลยขายแม็กเลยขายกันแบบเนี้ยสบายใจสุดท้ายนะ ลูกค้าจองผมนะผมเก็บรถให้ไม่ขายใครสุดท้ายแล้วถ้าผมเอารถไปส่งถึงที่บ้านเหนืออีสานกลางใต้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไม่สวยไม่ต้องรับรถไม่เหมือนอย่างในไลฟ์ไม่ต้องรับรถ
สบายใจได้แน่นอน
แต่ผมขายมาทั่วประเทศผมบอกเลยนะไม่มีใครไม่รับรถรับรถร้อยเปอร์เซ็นต์
ประตูหน้าซ้าย
ขอดูประตูหน้าซ้ายหน่อย
โอ้โหดูเข้ามาดูคันนี้มีเบสบล็อกเพิ่มด้วยนะ คันนี้มีเบสบล็อกแล้วเปลี่ยนทีวีเป็นทีวี Enjoy Android
เดี๋ยวไปดูกัน
Wi-Fi โคตรดีแล้วดูเบาะหน้าซ้ายก่อนดูเบาะหน้าซ้ายก่อนนี่ดูเบาะ เนียนกิฟผมบอกเลยเบาะนี่หนังสวยอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสบายสบายซีลประตู เป็นเดิมหมด
สีเดิมหมดทุกบาน
สบายใจอยู่แล้ว
อ่ะ
แผงประตู อยู่ในสภาพสวย
ครับ
โครเมียมไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีรอยหักอ้าวสบายสบาย
เรียบร้อยมาก
นี่นี่นี่มีหน่อยหนึ่งมีหน่อยหนึ่ง
ยังอุตส่าห์เห็น
นี่นี่เอาให้กันแบบนี้เนี่ยมีหน่อยหนึ่งเนี่ย
ขายกันแบบนี้
เอาสบายใจผมคุยง่ายๆสบายใจมีอะไรเปิดตกชัดเจนอยู่แล้ว
สรุปเลย
TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V ปี สิบหก แต่ง ที อาร์ ดี เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโล
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
มีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็ม
ใช่ครับ
ซื้อสดโอนฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ครับผม
ยางใหม่ ที อาร์ ดี ให้เรียบร้อย
ครับผม
รถคันนี้มีขูดขีดเก็บสีหนึ่งชิ้นที่สะโพกหลังซ้าย
นอกนั้นตรวจให้แล้วเรียบร้อย
ถ้าคิดทำใจไม่ได้กับรถมือสองที่เก็บสีพี่ครับขออนุญาตซื้อป้ายแดงเลย
ถูกต้อง
คันนี้ชิ้นส่วนเดิมตรวจสอบพบเจอบนรถมีชนไม่ไม่แท้แต่ต่อตัวถังน้ำท่วม
อืม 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 ครับ
โอ๊ตอาร์ตยินดีรับซื้อคืน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแถมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน บาท
จบเลยนะ
ขออนุญาตฝากเบอร์ครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เบอร์โอ๊ตครับ
เบอร์เบอร์อาร์ตครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า
อ่ะ
สองเบอร์นี้เท่านั้นโอ๊ตอาร์ตเจ้าของดูแลเองตั้งแต่ต้นจนจบไปดูจอ Android ดีฝ่าคือโหจะบอกกันว่าไอราคาเดี๋ยวผมคุยกันนะ ไอปี สองพันสิบหก เก้าหนึ่งเก้า ที่ผมตั้งเนี่ย
อ่ะ
ล้อ ที อาร์ ดี ที่ได้ไป เอ่อยางใหม่ที่ได้ไป จอ Android ที่ได้ไปไอ base box ที่ได้ไปไอราคาพวกเนี้ย สามสี่ รายการตรงเนี้ยผมไม่ได้บวกราคาเพิ่มเลยเป็นของแถม
เป็นของแถม เฮียเทาะชาวการบอกหล่อมากสวัสดีพี่ไข่สิงหานคร
อ่า
รับชมจากเบตงอ่าคนนี้จำได้จำได้พี่เคยเม้นตลอดคุณปินเอกแว่นคุณโอ๊ตทำสีไหม
โอ้โอ้มา
ทำสิไม่งั้นมันจะมีสีได้ไง
ทำอีกไม่นั่นก็เป็น อ่า
อ่าพี่สุจิตราบอกรถสวยมากคันนี้สวยจริงๆกับออปชั่นที่ได้และ คุณค่าเหมาะสมกับราคาเป็นที่สุดอ้าวไปดูภายในดีกว่า
คุณจอเจบอกคุณการันตีคุณภาพครับขอบคุณมากพร้อมผมบอกเลยนะพร้อมโทรมาหาผมผมพร้อมสรุปทันที
เดี๋ยวไปสตาร์ทดูหน่อยว่าไอจอเอ็นคันนี้กลิ่นภายในดีอะหอมดิ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย อ่ะกุญแจอยู่นี่ อืม
ผมปิดแผ่นน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะเจอกันครั้งต่อไป เก้าหมื่นแปดพัน เลย
ครับ
โอ
จอ Android
้ ย
แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาอยู่แล้วแอร์หลังคาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนระหว่างจอมันโหลด ติดชัดเจนดี
เรียบร้อย
ไม่มีหัก
ครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้าน
ไฟติดผ้าหลังคาสะอาดจะอ้านแอร์หลัง
สวยสมบูรณ์ กล้องมี
ใช้งานได้
คอนโซลเรียบร้อยทั้งหมดไม่มีแตกไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นเก๊เปิดได้ปกติโหกล้องติดใหม่
ลาย ลายไม้มีให้ครบไม่มีแตกไม่มีหักเบรกมืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ เบาะก็สวยนะครับ โอ้ยอันนี้ที่ต่อ ยู เอส บี แน่นอนเลย
มีประกันไหมเนี่ย นั่นไหน โอ๊ยโอ๊ยหล่นเลยหกหกสิบมิยอหกหกใกล้ละอีกอีกสิบวัน
โอ้ยพรุ่งนี้วันที่แปด
ไม่ถึง โอ้ยสองวันใกล้ละถือว่ามีประกันภัยติดไปสองวันสามวัน สำเนารถเรียบร้อยปีสิบหกชัดเจนนะครับมีให้คู่มือการใช้รถโอ้โหทุกอย่างเอกลักษณ์ของตัวรถมีครบรถบ้านเนี่ยมันคือแบบนี้นะคนนะ
ถูกต้องอันนี้ซองอันนี้อะไรดูซองเลยนะ
ทุกอย่าง ลอดจอ Android มาแน่เลยธรรมะพุทธรักษาเอาฟิล์ม
อ๋อฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์มซีลอนมีใบออกมาให้เรียบร้อยฟิล์ม เก้าพัน
ก็ก็ดีอ่ะก็ดีอะซีโอ้ยซีรอนนี่คือเกรดตัวเดียวกับที่เราใช้เลย
ก็มีใบเสร็จออกให้อ่ะก็ถ้ามีปัญหาลอกล่อนก็เคลียร์กับที่ร้านได้เลยอุ้ยไม่ใช่ไป เก้าพัน ขอโทษที หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เพิ่งติดไปเมื่อปีที่แล้ว
อ่า คือฟิล์มคุณภาพดีเป๊ะนะครับถูกใจแน่นอน
ถูกต้องครับ ของดีครับบอกเลยครับ
เอาเดี๋ยวเราเปิดจอยดอยหน่อย ลิงก์ Wi-Fi เรียบร้อยเปิด YouTube ใช้งานได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะลองอีกครั้ง
แล้วก็ Google Play ครับ
อ๋อผิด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 
ตรงกลาง
ไหนอันนี้เหรอ
ใช่
อ่า
เลื่อนครับ
เพลินๆนะ กลางแล้วถ้ามีครอบครัวอยากจะเดินทางไกลก็ไปต่อจอหลังคาเพิ่มสบายๆซื้อตัวยิงกระจาย Wi-Fi สักอันหนึ่ง
ครับผม
ก็ดูยาวๆอ่ะเดี๋ยว
เราเตอร์ Wi-Fi
อ่าดูอะไร ดูเก้าสิบแล้วกัน
Wi-Fi มันโหลดช้าเป็นของที่เต็มไง ใช้ได้ ของฟรีเพราะว่าของเดิมโรงงานไม่มีอยู่แล้วคิดง่ายๆ
ของ ของเดิมโรงงานน่ะดู ดี วี ดี รถวิ่งยังดูไม่ได้เลย
แต่เกียร์ถอยให้ดูหน่อยโพสภาพชัดไหม ป๊าบ
ชัดเจนดี
ชัดเจนดีนะครับใช้ได้
แล้วก็เสียงก็ตัดด้วยจะได้ไม่รบกวนเวลาขับขี่อ่า
ใช้ได้เป็นปกติอ่าอ่าอ่า
พี่เสกกำลังจะร้องเลย
ปิดดีป่ะไม่เป็นไร เราขายรถเราไม่ได้ขายจอแต่รถจอใช้งานได้โอ้นี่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 รอบ base box มีนี่
อันนี้ตัวปรับเบสบล็อก
ตัวปรับ base box ปรับเองนะผมก็ คือไอ้พวกเนี้ยผมไม่ได้รีวิวขายมันไงมันมาจากเจ้าของเดิมก็เราไปศึกษา
ก็ถือว่าเป็นของแถม
ถือว่าเป็นของแถมไม่ชอบถอดออกครับแต่คงไม่ได้รับประกันให้เพราะว่ามันเป็นของแถมนะ
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
แต่ตัวถังและเลขไมล์ผมรับประกันให้กล่องเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีปิดเลย ดูเบาะหลังเบาะหลังอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหักนะครับใดๆทั้งสิ้นไม่มีขาด
ฮัลโหลครับ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สวยสมบูรณ์ ไม่สวยไม่ต้องรับรถผม ไม่มีอะไรจะเสียผม confirm อยู่แล้วฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบโพสจบละ
อ่าเบอร์โอ๊ตนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า โอ๊ตอาร์ตดูแลเองเรามีรถสี่สิบคันพร้อมจำหน่าย รถแบบนี้ segment แบบนี้ต้องการฮุนไดต้องการ Fortuner ต้องการปาเจโร่ ทักมา inbox มาเข้าไปดูที่เพจรถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี
ถูกต้อง
หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ ดอท คอม หรือโทรมาแหละตามเบอร์ที่ให้ไป
ได้หมดเลยรถสวยๆมีเข้ามาให้เลือกสรรแน่นอนสบายใจถูกใจเจ้าของการันตีวันนี้ลาไปก่อน
ใช่ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ